รถกระบะ BYD ปี สองพันยี่สิบห้า มาเพื่อเปลี่ยนความคาดหวังของคุณเกี่ยวกับรถกระบะไฟฟ้า ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งขุมพลังที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีระดับสูงรถรุ่นใหม่นี้เป็นความพยายามล่าสุดของ BYD ในการเจาะตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานในเมืองหรือนักเดินทางสายลุย รถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ ดีไซน์ภายนอกดูดุดันและทันสมัยมาพร้อมไฟหน้าเลดแบบคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่และซุ้มล้อที่แข็งแรงความสูงจากพื้นมากเพียงพอสำหรับการวิ่งบนเส้นทางออฟโรด พร้อมด้วยกระบะท้ายและบันไดข้างที่ใช้งานสะดวก ล้ออัลลอยราวหลังคาและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วยเพิ่มทั้งความแข็งแรงและความเท่ให้กับตัวรถ รถกระบะคันนี้ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ของ BYD ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้กำลังรวมประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าอัตราเร่งแรงและตอบสนองเร็วทันใจ มีกำลังลากจูงและไต่ทางชันได้อย่างง่ายดาย ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร และรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที สามารถลากจูงได้มากกว่า สาม ตัน และบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมใช้งานได้ทั้งในงานก่อสร้างการเกษตร หรือการเดินทางไกลเป็นรถกระบะที่พร้อมใช้งานหนักแต่ยังคงรักโลก ภายในห้องโดยสารออกแบบอย่างทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางสำหรับควบคุมระบบต่างๆ ทั้งระบบนำทางสื่อบันเทิงการปรับอากาศและการตั้งค่ารถจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่ให้ข้อมูลชัดเจนและปรับแต่งได้ รองรับคำสั่งเสียงเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งคู่หน้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ระบบปรับอากาศแยกโซนช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หอลายจุดและการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยมเพิ่มความสบายในการเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สาย กล้องรอบคันและโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย BYD ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบอ่านป้ายจราจรโครงสร้างตัวถังแข็งแรงพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ สำหรับการใช้งานออฟโรดมีโหมดขับขี่เฉพาะทางระบบกันสะเทือนที่ปรับระดับได้ และระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยให้ขับผ่านพื้นที่ลุยๆอย่างโคลนหิมะทรายหรือหินได้อย่างมั่นใจลุยน้ำได้ลึกถึง แปดร้อย มิลลิเมตร และขึ้นลงทางชันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นคือระบบจ่ายพลังงานภายนอก ที่เปลี่ยนรถให้กลายเป็นเครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จเครื่องมือช่างหรือใช้งานอุปกรณ์กลางแจ้ง ก็สามารถทำได้ง่ายๆรองรับระบบจ่ายไฟ Vehicle to Load ได้อีกด้วย BYD ตั้งใจให้รถกระบะรุ่นนี้ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ในเมืองที่ต้องการรถไฟฟ้าไฮเทค หรือผู้ใช้งานที่ต้องการความแข็งแรงทนทาน เหมาะทั้งเพื่อการทำงานและการผจญภัย เป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ยกระดับมาตรฐานใหม่ในตลาดโลก ขอบคุณที่รับชม MZ AUTO หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการรับชมเนื้อหาแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราด้วย หากต้องการเวอร์ชั่นเสียงหรือวิดีโอประกอบ แจ้งได้เลยนะครับ